สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม วันนี้ก็อยู่กับมาวินกันอีกเช่นเคยใน map Arise Crossover ซึ่งอ่าได้มีการอัปเดตมาใหม่ เออ ซึ่งเป็นเกาะใหม่นะครับ เพิ่งอัปเดตวันเนี้ย เอ้ย ไม่ใช่วันนี้ดิ วันนี้เดี๋ยวเออ วันนี้ตีสี่นะครับ เออ หลังจากอัปเดตพี่ก็ได้ลง ได้ลองลงไอ้พวกหาดงหาดาบจากเกาะมงเกาะใหม่อะไรเงี้ย เออ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสรุปอัปเดตในใน patch อ่า patch นี้เนาะ เออ patch เกาะใหม่เนี่ย มันจะมีเกาะใหม่เพิ่มมาเป็นเกาะ hunter จะมีเงาใหม่สี่ตัว จะมีดาบเจ็ดเล่ม แล้วก็จะมี relic ใหม่เนาะ เดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดู แล้วก็จะมี quest quest ใหม่เจ็ด quest แล้วก็จะมีใน เอ เอฟ เค จะมีเป็นอ่า นี่นะครับ ใน เอ เอฟ เค จะมีเป็น Crocodile เนาะ นี่ Crocodile เออ อันนี้พี่ยังไม่ได้เนาะ เดี๋ยวไว้ไปหา เออ ไม่รู้มันจะเป็นสัตว์อะไรน่าจะเป็นสัตว์น้ำปะถ้าเป็น Crocodile เออ น่าจะเป็นสัตว์น้ำปะเออ อันนี้แหละ Crocodile เว้ย แล้วก็จะมีอ่าปรับ ปรับอะไรอะ snow อะปรับ snow ให้เกิดจันทร์ถึงพฤหัสจะเกิดทุกๆนาทีที่สามสิบวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์อะจะเกิดทุกๆนาทีที่ศูนย์ศูนย์กับสามสิบอืม อันนี้ก็จะปรับใหม่เนาะ เสาร์อาทิตย์อะมันจะลงมันจะลงได้สองรอบเนาะคือศูนย์ศูนย์กับสามศูนย์ แล้วก็เกาะมดเหมือนกัน จะมีสิบห้ากับสี่สิบห้าอ๋อวันศุกร์ วันศุกร์ถึงอาทิตย์อะจะมีสิบห้าสิบห้ากับสี่สิบห้าโอเค แล้วก็ title and mount อ๋ออันนี้บิดเมาส์อ๋อ อันนี้ก็คือจะมีอ่า สัตว์ใหม่สองตัว แล้วก็จะมีอ่าระบบ title ขึ้นมาเนาะอ่าอันนี้คือระบบใหม่ นี่ ระบบใหม่ก็คือจะเลื่อนตามเลเวลอ่า cap level ด้านล่างของเราเนาะเนี่ยมันของพี่ก็จะเป็นร้อยเก้าสิบหกเออ อันนี้มันจะมีอ่าตั้งแต่เวลห้าสิบนี่ยี่สิบห้าอ๋อ ก็จะมีตั้งแต่สิบยี่สิบห้าห้าสิบส่วนไอเนี้ยไอเนี้ยจะเป็นสองร้อยแต่พี่ยังไม่ถึงไอเนี้ยเหมือนจะเพิ่มเลเวลเงาอะรู้สึกว่าสิบเนาะเออมีคนถึงแล้วเนาะไอนี้ก็คือ อ๋อไอเนี้ยมันได้จากการทำ quest ของ snow มันก็จะได้ buff นี้ขึ้นมา title จะได้จากทำ quest เนาะไอเนี้ยเอออันนี้ก็จะเป็น quest ของอ่า quest ของ awake ถ้าเรา awake แล้วเรา awake ได้แล้วรับ quest ก็จะได้เป็น title นี้ อ๋อ นี่ไงโหอันนี้บวกสกัดเงาสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะ เออ อันนี้ดีมากเลยนะอันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือพวกเลเวล นี่น่าจะเป็นพวกเลเวล เนี่ย beginner น่าจะ อันนี้พวกน่าจะเป็นเลเวลนะ อันนี้พวกทำ quest จาก raid ต่างๆ เออ ที่อัปเดตใหม่ก็จะเป็นเงา นี่ นี่เงาใหม่ ฮังโซฮี ใช่ปะไม่ใช่ฮังฮังโซฮีปะตัวเนี้ย ไม่ใช่ดี ฮันเซฮยอง หรือเปล่าไม่ใช่อันเซยองหรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ยเออตัวอะไรสักอย่างมันชื่ออะไรอะตัวเนี้ย โอ้ตัวนี้ตัวนี้ถือว่าตึงมากนะในระดับ G อ่ะอืมถ้าหอคอยมามีตัวเนี้ยควรหานะ ถ้าเทียบกับ G อ่ะพวกแบบสโนอะไรพวกเนี้ย เดอินเนี่ยแต่ในเกมชื่อเดอินอ่ะมันไม่ชื่ออะไรอ่ะไอตัวเนี้ยฮันเซยองฮันโซฮีแล้วสักอย่างอ่ะน้องเออไปหาแหละตัวเนี้ยตึงไปหาเลย โอเค เนี่ยตึงไปหาเลยเนี่ยเนี่ยมันตึงกว่าสโนว์เนี่ย ใช่ป่าวะ เนี่ยน่าตึงกว่าสโนว์อ่ะเออไปหาเลยตัวเนี้ยถ้าใครแบบว่าหา rank G อยู่ตัวเนี้ยตึง แต่มันไม่มี rank N นะมันเป็นอ่าระดับ epic มันไม่มี rank N เนาะอันนี้แฟนในเออมันจะมี quest เนี่ย quest ไต่หอคอยถึงหกสิบ อันนี้จะได้สามสิบห้าเออดีไม่ได้ลองเดี๋ยวค่อยกดกดน้ำยา อี เอ็กซ์ พี เนาะ กดน้ำยา อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เรา เรากดรับ quest มันจะได้เยอะกว่าเนาะเออ dungeon ใหม่จะ drop ดาบทั้งหมดสามเล่มนะอ่าจะเป็นดาบนี่ นี่ดาบเล่มเนี่ย เล่มหนึ่ง เนี่ยโคตรดี บอกเลยอ่าตอนนี้คือของพี่อ่ะติด sharp แปด โอ้โห burn ติดอ่าเบิ้ลตีเบิ้ลติดวอลเปามันสองจุดเก้าแปด เอส เอ็กซ์ อ่ะ เอออันนี้อันนี้แรงแค่แค่แรง B นะ ถ้าทำแรง เอส เอส อ่ะน่าจะได้อยู่นะได้น่าจะแรงกว่าเงา เทียบกับเงาสักตัวหนึ่งได้มั้งเออน่าจะสามสิบสี่สิบ เอส เอ็กซ์ อ่ะ นี่ดาบดาบเล่มแรกนะในในอ่า dungeon ใหม่นี่ดู จิตเคตึงจ้าเป็นดาบคู่ นี่เวลาเก็บ นี่ไง นี่ไง เออโคตรตึงดาบ mythic เล่มที่สองของเกม ต่อไปที่มัน drop นี่ จะ drop ไอ้นี่ นี่เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เป็นกระบองอ่ะกระบองอะไรอ่ะ มันเป็นไม้เท้าแบบ เสกอะไรสักอย่างอ่ะ โอ้โห นี่ตึงอันนี้จะเป็นระดับอ่า Legendary เนาะเอออันนี้ถือว่าดีทำ เอส เอส ง่ายกว่าดาบเล่มแดงเนาะเออมัน drop ง่ายกว่า อีกเล่มหนึ่ง อีกเล่มหนึ่งมันจะเป็นเล่มนี้เนาะพี่ขายทิ้งไปแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดู อีกเล่มหนึ่งมันจะเป็นเล่มนี้ นี่นี่นี่เล่มเนี้ย เออเล่มเนี้ย นี่เล่มนี้เลยเนาะเอออีกเล่มหนึ่งอ่ะ พี่ขายทิ้งไปแล้วอ่ะเออแต่เล่มนี้แหละ โอเค ต่อไปก็จะเป็นของ relic เออ relic relic ที่ drop จาก dungeon จากตีบอสก็คือตัวนี้เนาะ ดีมาก เนี่ย บวก Shadow Level เก้าจุดสอง แล้วก็บวกไอเนี่ย บวก damage อาวุธอะ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เออ อันนี้ดีเลย บวกทั้งเงา บวกทั้งดาบ นี่ดีมากเลยนะ เออ อันนี้ดีมากเลย เนี่ย relic ตัวเนี้ย ดีมาก อืมสำหรับ dungeon ใหม่ แล้วก็ที่สำคัญนี่ เออ relic ใหม่ด้วย เนี่ย relic แบบ exclusive มันจะบวก Shadow Damage บวก Shadow Level บวก drop บวก damage อาวุธ บวกการสกัดเงา เออ อันนี้เลย แล้วก็จะมีอ่าสัตว์ใหม่ที่ได้จากโค้ด อ่า นี่เลย นี่ นี่ตัวอะไรเนี่ย มูลกิโก้มูลกิโก้ นี่ นี่ครับ บอกเลยน้อง อย่างซิ่ง <laughs> บอกเลยน้อง บอกเลยน้องดู นี่ นี่ครับทุกคน ดูนะ นี่แหละ ซิ่งที่สุดแล้ว อันนี้ซิ่งจริงนะ สัตว์เนี่ย ได้ ได้จาก ได้จากการก่อโค้ดเท่านั้นนะ บอกเลย นี่ครับ บอกเลย สัตว์เลี้ยงที่ซิ่งที่สุด นี่ เออ ที่ได้จากการก่อโค้ดอะนึกว่าจะมีแค่อัปเดต อัปเดตเกาะ แล้วก็ดาบ เออเอออะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ามันถือว่าดีอยู่นะ มันเอา title มา ถือว่านึกว่ามีมีอยู่แค่นั้นเนาะ ถือว่าดีทำมาดีครับ อัปเดตเนี่ย เรื่องของการแจกโค้ดเนาะ เออ โอเค เดี๋ยวพี่จะแจกทั้งหมดมันมีอยู่สองโค้ดนะ รู้สึกว่าจะเป็นสองโค้ดเนาะ ที่มันแจกเมื่อวานมันจะเป็น อ่า โค้ด อ่า ที่พี่บอกไปเป็นสัตว์เลี้ยงกับ อ่า สัตว์เลี้ยงกับ rune อ่า ที่มันเป็น exclusive อ่า นี่เลย นี่นะครับทุกคน อันนี้คือโค้ดแรกนะ นี่ อันนี้คือโค้ดแรก เออ อันเนี้ยคือโค้ดแรก มันจะได้ โอ้โห ได้เยอะเลยนะ อันเนี้ย อืม อันนี้คือโค้ดแรก มันจะได้ อ่า พวกแบบ โอ้โห เยอะอะพวกแบบ potion พวกแบบ คือครบอ่ะ เออ โค้ดเนี่ย มันจะ มันจะได้หนึ่งร้อย ticket หนึ่งร้อยผงเทา สี่ร้อยผงเงิน สามร้อยห้าสิบผง ผงทองนะ แล้วก็มันจะได้ อ่า น้ำยา potion เป็น bundle อีกหนึ่ง แล้วก็จะได้ อ่า เป็นสัตว์หนึ่งตัวเมื่อกี้ ตัวแบบซิ่งๆอ่ะ แล้วก็จะเป็น relic เออ เนี่ยโคตรดีเลยนะ หนึ่งจุดหนึ่งล้านไลค์แล้วนะสำหรับ Arise Crossover แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Sorry for Shutdown นะ เออ อันนี้อีกคนหนึ่ง อืม ดีมาก อืม โค้ดดีมาก ดีจริงๆ โค้ดนั่นอะเป็น limited ด้วยนะ เออ ใครกรอกไม่ทันก็เรียบร้อย เนี่ย ก็จะได้ไอ้ bundle เนี่ย จะได้น้ำยาทุกอย่างสองอัน อย่างละสองอัน เออสำหรับคนนี้เนาะ เออ อันนี้สำคัญเหมือนกันนะ เออ ลืมพูดเลย อันเนี้ยก็คือ ขอแค่เราถึงชั้นสิบทุกๆสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อะไรพวกเนี้ย เออ มันจะอ่า save ตรงนั้นให้เนาะแล้วก็เราสามารถ warp warp ไปชั้นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบได้เออ และอีกอย่างก็คือ อีกอย่างก็คือไอเนี้ยมันดีตรงไหนรู้ไหมถ้าซงจินวูจะเกิดชั้นสามสิบหรือสี่สิบ ห้าสิบ ไม่เป็นไรนะเราจะ warp ไปชั้นนั้นได้เลยแล้วไม่ต้องไปตีแบบว่าเหมือนชั้นยี่สิบห้าตีอีกห้าชั้นเพื่อจะไปสามสิบไอเนี้ยโคตรดีเนี่ยที่ปรับมาใหม่แล้วก็มันจะพูดถึงเรื่อง Shadow Rank เนาะ ก็คือมันบอกว่า เอส เอส สามารถทำเป็น G ได้ อ่าเป็นของ Legendary เท่านั้นเนาะที่ทำเป็น G ได้จาก เอส เอส เป็น G N Rank จะมีแค่อ่า Mythic เท่านั้น แต่ N บวกจะมีแค่อ่าซนจินวูตัวเดียวนะ เงาของซนจินวูตัวเดียวนะในเกมเนี้ยมีแค่ตัวเดียวนะ N บวก Level Cap อ่า level cap ของเราก็จะตันอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าเนาะโอ้แค่สองร้อยยังยากอะตอนเนี้ย เออหลักๆก็มีแค่นี้เนาะเอออัปเดตมาใหม่เออมีแค่นี้แหละอืมดีดีครับอัปเดตก็ขอให้ทุกคนได้ดาบ เอส เอส กันไวๆเนาะแบบดรอปดาบกันรัวๆเออใครใครที่กดไลค์คลิปเนี่ยพี่บอกเลย เอส เอส อะมาแน่นอนเออใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าอยากดูคลิปแนวไหนอยากให้รีวิวอะไรก็เออ คอมเมนต์ได้เลยเนาะอยากรีวิว N บวกอยู่นะแต่ฟาร์มไม่ออกเลยเออขอให้ทุกคนได้นะครับ